ด้วยสำนึกที่มีต่อทะเลแห่งนี้ ที่จะรักษาให้คงอยู่อย่างสมบูรณ์งดงามตลอดไป จึงก่อเกิดการปกป้องและรักษาธรรมชาติทางทะเลครั้งสำคัญ ภายใต้ความร่วมมือกันหลายฝ่ายที่ศรัทธามั่นต่อการอนุรักษ์ท้องทะเลไทย การบอกเล่าเรื่องราวของธรรมชาติบนเกาะและในทะเล ตั้งแต่ยอดเขาจนถึงใต้ทะเล มีพืชและสัตว์ในประเทศไทยอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับการศึกษาวิจัยอย่างจริงจัง ในโลกแห่งการค้า การทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยพันธุกรรมพืช อาจทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ หากต่างชาตินำไปศึกษาวิจัยและจดสิทธิบัตรเป็นพืชพันธุ์ใหม่อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ด้วยทรงห่วงใยในทรัพยากรธรรมชาติอันเป็นสมบัติของประเทศ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับสั่งให้เริ่มต้นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชตั้งแต่ยอดเขาจนถึงใต้ทะเล เพื่อเก็บข้อมูลพันธุกรรมพืชและสัตว์ซึ่งจะเป็นสมบัติอันล้ำค่าในอนาคต สภาพทางภูมิศาสตร์บริเวณที่เป็นเกาะแสมสารและเกาะใกล้เคียงในปัจจุบันเกิดจากการถูกแรงดันยกตัวสูงขึ้นกลายเป็นภูเขา ในขณะที่บริเวณรอบๆเกาะเกิดการทรุดตัวน้ำทะเลแทรกเข้ามา กลายเป็นเกาะในปัจจุบัน หลายปีแล้วที่สิ่งมีชีวิตหลากสายพันธุ์ดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติในอาณาจักรธรรมชาติทางทะเลแห่งนี้ ที่นี่คือหมู่เกาะแสมสาร หมู่เกาะแห่งการอนุรักษ์ทั้งเก้าในพื้นที่กองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี บนเนินเขามีแท่นจารึกพระราชกระแสรับสั่งของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ความว่ากองทัพเรือทำงานนี้เพื่อความมั่นคงของประเทศ ป่าบนเกาะแสมสารเป็นป่าที่กำลังฟื้นตัว เพราะเดิมเกาะแห่งนี้มีชาวบ้านเข้ามาบุกรุกเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันต่างพร้อมใจคืนเกาะแห่งนี้ให้อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือเพื่อการอนุรักษ์ต่อไป ในบรรดาเกาะทั้งเก้าของหมู่เกาะแสมสาร เกาะแรดนับว่าเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ชุมชนมากที่สุด แต่ทว่ากลับมีสภาพธรรมชาติที่สวยงามไม่แพ้เกาะอื่นๆ ด้วยการร่วมใจอนุรักษ์เกาะแห่งนี้โดยชาวบ้าน และหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการกองทัพเรือ เช่นเดียวกับเกาะปลาหมึก เกาะขนาดเล็กที่อยู่ใกล้ๆกัน แต่เดิมถูกคุกคามด้วยการระเบิดปลาจนแทบไม่เหลือสิ่งมีชีวิต ปัจจุบันฝูงนกนางนวลแกลบคอดำกลับเข้ามาทำรังที่นี่ อีกเกาะหนึ่งที่ความเป็นธรรมชาติกลับคืนมาคือเกาะขาม เป็นเกาะที่มีลักษณะเป็นพื้นราบ รอบเกาะเป็นโขดหินและหาดทราย เกาะที่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นร่องรอยความเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกคือเกาะฉางเกลือ เต็มไปด้วยโขดหินสูงชัน ซึ่งถูกกระแสลมและน้ำกัดเซาะเป็นรูปร่างต่างๆ ทางทิศตะวันออกของเกาะมีถ้ำอันเป็นที่อาศัยของค้างคาวชนิดหนึ่ง เกาะขนาดเล็กที่สุดในหมู่เกาะแสมสารคือเกาะโรงหนัง เป็นเสมือนโขดหินที่โผล่พ้นน้ำ แม้ไม่มีต้นไม้ แต่บริเวณนี้กลับเป็นแหล่งอาศัยของปลาทะเลจำนวนมาก ใกล้ๆกันเป็นเกาะโรงโขน เป็นเกาะที่ใหญ่กว่าเกาะโรงหนังไม่มากนัก ที่นี่แม้มีต้นไม้พุ่มไม่มาก แต่กลับเป็นที่อาศัยและที่หากินอย่างดีสำหรับนกยางทะเล ห่างออกไปไม่ไกลคือเกาะจาน เป็นเกาะที่มีความสมบูรณ์ โดยเฉพาะทางตะวันออกของเกาะ มีลักษณะเป็นผาสูงชัน เป็นเสมือนปราการธรรมชาติ มิให้ใครเข้ามาทำลาย จึงมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเป็นจำนวนมาก ด้านใต้มีหาดทรายและปะการังที่สวยงาม เกาะนี้มีกำลังพลจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรืออยู่เฝ้าดูแล เกาะขนาดใหญ่รองจากเกาะแสมสารคือเกาะจวง ทางทิศใต้เป็นผาหินสูงชัน เป็นที่อาศัยของนกอินทรีทะเลหรือนกออก มันมักหากินปลาและสัตว์น้ำเวลากลางวัน
นอกจากภารกิจหลัก ในการดูแลความมั่นคงทางทะเลแล้ว กองทัพเรือก็ยังได้รับมอบหมายให้ดูแลหมู่เกาะหลายแห่ง สำหรับหมู่เกาะแสมสาร ซึ่งกองทัพเรือได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนั้น กองทัพเรือก็ยังดูแลและร่วมมือทำงานกับนักวิทยาศาสตร์ จากสถาบันต่างๆ เพื่อศึกษาวิจัยและเก็บข้อมูลทั้งสัตว์และพืชที่อยู่อาศัยอยู่อย่างประจำสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ เกาะและทะเลไทย ซึ่งกองทัพเรือมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้มีส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลอันล้ำค่านี้ไว้ให้ลูกหลานของเราในอนาคต
สิ่งเหล่านี้หากแม้นเราช่วยไว้เราพิทักษ์ไว้ ผลประโยชน์ที่จะเกิดนี่มันกว้างเหลือเกิน กว้างมหาศาลเลย แล้วก็ไม่รู้จบ นะถ้าเราจะพอบอกว่าเออถ้าเช่นนั้นเราจะช่วยกันพิทักษ์ เมื่อช่วยกันพิทักษ์แล้วมีแต่สิ่งดีกับดี
สิ่งมีชีวิตที่ได้รับการอนุรักษ์จึงอยู่รอดและคงอยู่ เหมือนที่พวกมันเคยดำรงชีวิตเช่นนี้ ด้วยโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกองทัพเรือ และความร่วมมือจากทุกฝ่าย ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น ที่จะพิทักษ์ทะเลแห่งนี้ตลอดไป